สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บอูอูครับ
เซฟครับ
อ่าวันนี้มาร่วมงานกับโปสเตอร์แอลลี่
ใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะ
ครับผม
โอ้สนุกมาก
โอ้
อืม
ม่วนจอยแบบมั่วๆแบบแบบตามสไตล์พวกเราสองคนแบบสุด
แบบ ใช่รู้สึกว่าวันนี้แบบว่าเขาเรียกว่าอบอุ่นเป็นแบบ feel แบบอบอุ่นอบอุ่นแบบ
ๆใช
อ่า
feel แบบ
่
เนี่ย
ใกล้ชิด
ใช่ใกล้ชิด
ใกล้ชิด
เต้นฉ่ำอยู่นะเต้นฉ่ำอยู่นะเห็นเต้นฉ่ำอยู่นะ
ใกล้ชิด ฮะ
ใช่พี่เต้นฉ่ำอยู่เลยอะแต่ผมไม่ได้เต้นด้วย
อืม เป็นเป็นเพลงแบบว่าเพลงช้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช
อ่า
ใช่
แล้วทำไมน้องไม่เต้นด้วยอ่ะ
เพราะว่าพี่อู๋เล่นเกมแพ้ไงใช
โอ่้คือทิ้งผมเลย
เพราะ เพราะว่าพี่อู๋เขาสายเต้นอยู่แล้วเขาบอย
อ่า
อายอ่ะ
แบนด์
เราเข้าเลยไหมเราเข้าเลยไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็อย่าอย่าคาดหวังนะ
ไม่ที่พี่จะเข้าเลย
เออ
ระวังนะ
ไม่ใช่อะไรเพราะพี่ออฟบอกแล้วว่าไม่มีมุกพี่ออฟพี่ก้าแล้วไม่มีแล้วบอยแบนด์สองคนนี้อะไรเงี้ยก่อนหน้านี้คนอื่นชอบตอบว่าพี่พี่ก้ากับพี่ออฟ
อ่ะ อ๋อ อ่า
คือเป็นเงานั้น
อันนี้เรา อันนี้เราจบตั้งแต่นี้แล้ว
เออ
รอบนี้
จริงๆแบบพี่กาพี่ออฟจริงนะ
ไอ้
เฮ้ย
พี่ออฟเฉลยแล้ว
พี่ออฟพูดคำว่า fake news พี่ออฟ
อ่า
อ่ะ
บอกว่าน้องคนไหนบอกแบบว่ามีพี่ออฟพี่ก้าคือ fake news
อ่ะ
เฮ้ย
สอบล่าสุดเนี่ยไปดูได้
เท่ากับว่าพี่อู๋โปนะ
ไม่ฮะ
นะก็ใครบอกว่า fake news ไงเท่ากับว่าพี่อู๋แบบโป๊ะไงบอก
อ๋อ
fake news
แต่แบบอย่าคาดหวังอาจจะผิดหวังได้
อ่าหกคนมีใครบ้างนะ
ใช่ หกคนเหรอครับมี
เขามีอักษรย่อมาแล้วนะ
เหมือนจะมีพี่โจพี่เลี้ยงพี่โจพี่เลี้ยงพี่โจพี่เลี้ยงครับ
เฮ้ย
เออ
ซ้อมเต้นหรือยังพี่โจ
เออพี่โจซ้อมยัง
เดี๋ยวเจอเลยพี่โจแบบเอลลอยอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
เออเป็นวิธีเป็นวิธี
เดี๋ยวนี้ไม่มีอู๋คนเดิมแล้วนะ
เออ ฮะ
เออ
เออเดี๋ยวนี้เป็นอู๋คนใหม่คือคักน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้ยใช่ครับ
เออ
ใช่ไหมคะเซฟ
ผม
ใช่ครับใช่พี่อู๋แบบ
เฮ้ยไม่เต็มใจเลยเรา
คึกคัก เอาเต็มใจสิ
อ๋อ
เป็นไงบ้างเดี๋ยวพี่อู๋เขามีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
ก็พี่อู๋ช่วงนี้เอาแบบตั้งแต่กี่หมื่นฟ้าเนาะก็ผ่าน อี พี หลังมาก็พี่อู๋ก็แบบมีความอัปเกรดตัวเอง
เออ
เออแบบเป็นคนที่เรียก
เออ
นิวอูเหรอนิวอูเหรอ
ว่าอะไรอ่ะ เออใช่นิวอู๋เฮ้ยทำไมผมคิดคำนี้ไม่ได้อ่ะ
เออ นิวอูที่แบบถูกใจแล้วว่าถูกใจแล้วว่า
เฮ้ยผมผมผมว่าคำนี้ดีคำนี้ใช้ได้เลยนิวอู
เออแสดงว่านิวจริงๆนิวอะไรบ้าง
ใช่เพราะพี่อู๋แบบ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบ
นิวแบบ
การแบบ ดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ดูแลใคร
ดูแลทุกคน
อ่าโดยเฉพาะ
<laughs>
เออ
เฮ้ย
ครับผมก็นั่น
อ่ะ
เย้ย
แหละทุกคนก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าพี่อู๋แบบเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนจากพี่อู๋คนซึนตอนนี้กลายเป็นชื่อใหม่แล้วนิวอู๋
นิวอู
เออ
นิวอูนะบัดนาวเย่
เฮ้
เอ้ย
ยทำไมดูดีใจกันจังเลย
มีอะอยากได้แบบสักสามข้อในการเปลี่ยนแปลงของนิวอูคนนี้หน่อย
สามข้อเหรอ
อืม
อืมเซฟว่าสามข้อนี้เอาแบบหมดแบบ
ที่มันทัดใจเรา
ทัดใจเลยใช่ไหม
เออ
ทีทเราดีขึ้นดีกว่าแบบ
อื
ดูแลดีอะไรเงี้ย take care ดี
อุ้ยอันนี้แปลว่ารู้เลยเนี่ยว่าที่ที่ผ่านมาทีทไม่ดีนะ
ไม่ก็หมายถึงว่าแต่ก่อนอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ทีทเราอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ
มไม่ละดีขึ้น นะ ทีที
อ่า
เรายังคงแบบ เอ้ยห่างๆแบบ
ยังไม่ค่อยเนาะ
นานใครวะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เดี๋ยว
เออแต่ตั้งแต่เปิดตั้งแต่เปิดมาแล้วไม่เจอแล้วล่ะดีดีขึ้นเรื่อยๆเออ
เออเดี๋ยวนี้ก็แบบเราแบบเออทีทดีขึ้นแบบเออแบบเป็นห่วงอะไรมากขึ้นอย่างงี้อ่า
อ่า เออ happy ไหม happy ไหม
อืม
happy ครับ
อ่าข้อสองละข้อสอง
ข้อสองเหรออืม เก่งขึ้น
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องแบบเดี๋ยวนี้คือแต่ก่อนอะ พี่จะแบบไม่ได้สอนเซฟเต้นอะไรใช่ไหมล่ะเออไม่ได้สอนอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยก็คือแบบเอ้ยสอนมาเข้ามาแบบเอ้ยอันนี้ทำอย่างนี้ผมเดินไม่ถามก็
อ่า
เอาใจเก่งขึ้นอันเนี้ยคือเอาใจเก่งขึ้นอ่า
บอก เอาใจเก่งขึ้นใช่ เอออีกอันหนึ่ง
นี่ตั้งใจฟังมากเลยนะเนี่ยเพราะว่าแบบอยากรู้อยากรู้
ตื่นเราเราลุ้นอ่ะไม่ใช่อะไร
ใช่ผมว่า
อีกอันหนึ่งเหรออืมอะไรดี
หล่อขึ้นหรือเปล่า
เฮ้ยแต่หล่อขึ้นนะจริง
เอาไม่ไกด์เอาที่ตัวเองทีนี้เองอะไรเอ่ยข้อสอง
อืมอันหนึงอะไรดีอ่ะพี่อู
เอ้า
แต่ว่าภาพรวมทั้งสองอันที่พูดไปคือมันก็เป็นตัวพี่อ่ะ
อ่า
เออแต่อีกอันหนึงอะไรอ่ะ ซิว่าซิพูดหมดแล้วนะ แต่ก็ใส่ใจเอาใจเออ ใจดีก็ใจดีก็ก็อยู่ในมันเป็น
เออเรื่อง part part ทำงาน part ทำงานเป็นไง
part ทำงานถ้า part ทำงานเหรอเซฟว่าเราเข้าขานมากขึ้นดีกว่า
อื
อ่
เออ
ม
าก็ถือว่า
แล้วถ้าเข้าแขนอ่ะ
เขาแข่งมันจะเป็นควงงี้
อ๋อ
เออ เป็นไง
แล้วถ้าเข้าซองอ๋ออันนั้นถอยรถ
เออ
เออ
เดี๋ยวนี้ก็มีมุกเนาะ
ใช่เดี๋ยวนี้มุกเยอะคลังมุกแบบ
เออ
เงี้ย
ไม่มันมาอยู่ดีก็ปิ้ง
อ่าก็เรียกว่าแบบว่าเหมือนแบบว่ารู้อกรู้ใจกันมากขึ้น
ปิ้ง ไม่ไม่ค่อยเก็บหรอก
ใช่ครับ
ใดๆสงกรานต์เป็นไงบ้างนะ
โห
เปียกครับเปียก
เออไม่มันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วเออ
ไม่ คุณไปทำสร้างเรื่องสร้างราวไว้เยอะอะ
เออไหนว่าสิ
เปล่านะผมไม่ได้ทำ
เป็นยังไงบ้าง แต่ว่าแต่ว่าสามครั้งที่แล้วปอติติเขาก็แซวไว้แล้วนะ
ว่า
อยากจะรู้ว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้
ยังไงสิ
ก็
เกิดอะไรขึ้น
ก็ผมไปเล่นมาสองวันครับ
แล้วยังไง
วัน ไม่ไม่ได้มีน้องไปด้วยเฉย
อ่าแล้วยังไงอีก
อืมแล้วไงต่อ
ครับก็เลยโทรศัพท์น้ำเข้าน้ำครับ
น้ำเข้า
อ๋อ
อ่าแล้วไงอีก
เออแล้วไงอีก
ฮะก็เลย
หายไปจากโซเชียล
ใช่
ได้แล้วก็ เรียกว่าอะไรเสื้อผ้าไม่มีกระดุมอ่ามีอะไรอีก
อันนี้คือเราจดทุกเม็ดเลยนะ
ใช่
แต่มันยังไงคะ
จำได้หมดเลย
หมดหมดแล้วมั้งหมดแล้วสภาพมีกระดุมอ่ะ
กับก็ กลับดึกอยู่ ได้
รายงานมาแล้วรายงานไหม
เพราะว่าพี่อยู่รายงานใน X ตลอดและทุกครั้งที่รายงานเนี่ยก็คือดึก
โทรศัพท์มันน้ำเข้าไง
อ่า
อืม
ก็ก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออ
แต่เสียงทำไมเป็นอย่างนั้น
ใช่แล้วก็จนวันสุดท้ายก็เลยคิดว่าเออ
เออ
จากแบบไม่อยากไปเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราแบบกลัวป่วยก็เลยแบบโอเคไปก็ได้อันที่สามเพราะว่า
เพราะว่าอะไร
รู้สึกว่าปล่อยไม่ได้
เออ
อืมไปคุ้มเหรอ
คือเรียกง่ายๆว่า
ปล่อยไม่ได้แล้ว
เออไปคุ้มนั่นแหละ
เราเป็นไงบ้างไปโดนคุมวันสุดท้ายมันเปลี่ยนแปลงจากสองวันแรกที่เราหนีไปเล่นเอ้ยไม่ใช่เราไปเล่นคนเดียวเป็นยังไงบ้าง
ครับ อ๋อ
เออ
มันก็เป็นอีกมูดหนึ่งนะเพราะว่าแบบเออแบบเขาเรียกอะไรผมก็หมายถึงก็ไปสนุกกับน้องอ่ะใช่แต่วันวันแรกเราก็ไปอ่ะแบบ
อ่า โบร
bro โทอะไรอย่างงี้ bro
โบร
โบรเธอแล้วอ้าววันที่สามไม่ใช่โบรแล้วเป็นไรอ่ะอุ้ย
bro โทโบ เป็น Little Bro ไง
อ่า
อ่าโอเ
Little Bro เบ
ได้
เอ
ค
อยู่ได้อยู
อ Little Bro
่
แล้วแล้วยังไงดีกว่ากันคะ
เออ
อะไรนะครับ
แบบยังไงดีกว่าคะวันแรกวันที่สองวันวันสุดท้ายดีสุดปะ
อืมก็คนละแบบครับ
เออ
อ้าว
ก็ต้องดูแล take care ไหมเพราะว่าแบบว่าเออเขาเห็น
<laughs> ใช่ผมมาดูแลน้องเลยวันที่สามอ่ะ
เออดูแลดีดูแลดูแลเพราะอะไรเพราะว่าอะไร
อ่าใช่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 
อะไรนะครับ
ดูแลเพราะว่าอะไร
ดูแลเพราะว่าอะไร
เพราะว่าคือ
อ่ะอ่ะ
วันวันที่สองผมไม่ผมมีกระดุม
อ่า
อ่า
วันที่สามเขามีกระดุม
อ่ากระดุมมันดีไหมเออ
อ่า แล้วไง
ก็มีกระดุมอ่ะ
กระดุม
ก็มีกระดุมแล้วไงก็มีไง
มีกระดุมมันก็อย่างงี้ไง
อ่า
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อืมก็เลยต้องดูแลก็เลยต้องดูแล
มันเปียกไงเพราะมันเปียกไง
อ๋
ใช่
อ่า
อ อืม
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับสนุก
เตรียมตัวดูบรรษาปีหน้าเลยไหม
โอ้
โอ้ยเตรียมตัวเลยครับผมพร้อมมาก
ปีหน้าก็คือ
ออกแบบเสื้อผ้าก่อนเลย
ไม่ไม่ป่วยแล้วแน่นอนไม่กลัวป่วยแน่นอน
คือไม่กลัวเพราะว่าเรียกว่าปีหน้าถือว่าเรียกว่ารวม
อ่าใช่ก็คือถ้าจะป่วยก็ทั้งตี้ดูมันดีอะ
ทุกๆคน
นะ
ใช่ก็ไปเลยไม่มีใครทำงานแล้วคน
สนุกไหมคะเล่นเล่นน้ำปีแรกป่ะของ
ใช่
ของเซฟจริงๆเล่นมาก่อนแล้วแต่ว่าด้วยความที่
แต่ว่าทุกทีไม่ได้มีกระดูก
ใช่ทุกทีไม่มีกระดุมเคยเห็นหรือเปล่าเราอ่ะ
ฮะ
เคยเห็นไหม
ทุกที่ไม่มีกระดุมคือ
อ่ะงงไม่เคยเห็นแปลว่าไม่เคยเห็น
อ่าปีก่อนๆเล่นเล่นไม่มีพี่อู๋ก็คือไม่มีกระดุมได้
ไม่ไม่เคยเห็นเดี๋ยวให้ไปหาเองแล้วกัน
เออ
เออ งง
เอาแล้วเอาแล้ว
ใช่ก็
เฮ้ยงงจริง
เรียกว่าปีนี้ก็ตอนแรกก็กะจะไม่เล่นแหละเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบมันไม่พร้อมอะร่างกายยังรู้สึกว่าทำงานมาแล้วก็ป่วยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออไม่ไปดีกว่าแต่สุดท้ายก็ต้องไป
อืม
มันมีคนดื้อไง
เออเออโอเคเดี๋ยวรอดูดูภาษาปีหน้าดีกว่า
ได้เลยครับ
ได้ครับ
อ่าฮะ
พร้อมมันพร้อมมัน
อ่าฮะอ่ะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามีไปแฟนมีตที่ต่างประเท
ครับผม ใช่ครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
ศเออเป็นไงบ้างคะ
ใช่ก็ จะบอกว่าโห
บอกมาถึงเวียดนามใช่ไหมครับ
ใช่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 อุ้ยหรือว่ามีอันอื่นที่ยังไม่ประกาศหรือเปล่า
อ่า
จริงๆเอาเป็นว่า spoil แค่ว่าเซลพี่อูรู้ไปถึงธันวาแล้ว
เออ
เอ้ย
แต่ยังไม่บอก
คิวแน่น
อันนี้บอก
มีนา
ๆมีนาปีหน้าเลยเหรอ
มีนาปีหน้าเลยโอ้โห
ฮะ
โอ้
แบบพี่โจรู้เยอะกว่าเซฟอีก
เอา
แต่เซฟรู้แค่นั้นจริง
งั้นโอเคเดี๋ยวขออนุญาตหันไมค์ไปที่พี่โจนะคะจะได้ spoil ให้หมด
ๆอ่ะ
ครับพี่โจเข้ามาได้เลยครับ
ไม่แสดงว่างานเราแบบแน่น น่นมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าจะเปิดกล้อง Fanboy แล้วด้วยนี่ใช่ป่ะใกล้แล้วใช่ไหม
ใช่ก็เอาจริงพวกเราสองคนตอนนี้ก็เวิร์กช็อปกันอยู่
อืม
ใช่ก็สู้ตายกับ Fanboy เพราะอยากจะทำมาให้ดีที่สุดครับ
อืม
ก็จะทำออกมาให้เต็มที่มากๆที่สุดเท่าที่ทำได้แบบ
อืมใช่
ผมว่าตั้งใจเพื่อให้สมกับการรอคอยของทุกคนด้วยอะไรอย่างนี้
อืมใช่ก็
ก็ได้แต่
อยากให้เรียกว่าอะไรอะ
หวังหวังว่าทุกคนจะชอบกัน
เออ
ใช่ก็ผมจะทำให้เต็มที่ครับเอ้ยแต่แบบก็กลัวมันก็อีกใจหนึ่งมันก็กลัวจริงว่าแบบว่าเอ้ยทำไปแล้วมันแบบจะออกมาเป็นไงเหมือน
ใช่ คือคือมันมีสองจิตสองใจอะคือใจหนึ่งเราอยากทำให้เต็มที่กับอีกใจหนึ่งอะกลัวทำออกมาแล้วแบบผิดเขาเรียกว่าอะไรผิดความคาดหวังของทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
กลัวกลัวแบบว่าทุกคนแบบที่ที่คาดหวังอาจจะผิดหวัง
อาจจะแบบเอ้ยทำไมไม่เป็นอย่างนี้อะไรอย่างงี้แต่ว่าแบบ
อ่าใช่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  เออผม
ว่าแต่ว่ามันสองล้านเลยนะ
ผมกลัว
สองล้านเลยเหรอแปลว่า
ใช่สองล้านไง
เออเราเออสองล้านแล้ว
อื ม
เออ
คือมันเป็นความรู้สึกที่สองสองสองจิตสองใจดีกว่าเพราะว่าเราเราเอง
สนใจตกใจ
คือไม่รู้จะเรียกยังไงแต่มันคือเราอยากทำเต็มที่ทำเต็มที่มากๆคือเราแบบตั้งจะตั้งใจทำเต็มที่เลยแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็กลัวว่ากลัวทำไม่ถึงเข้าใจไหม
อ่า
อ่ามันจะเป็น feel นั้นแต่ผมจะทำเต็มที่ครับ
แต่คือตอนนี้ความรู้สึกเหมือนตอนกี่หมื่นฟ้าที่กำลังเวิร์กช็อปเอ้ยกำลังแบบ
ใช่ใช่
กำลังจะถ่าย
ความรู้สึกเดิม
กำลังจะใกล้จะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็น feel นั้นเลย
เฮ้ยแต่เราทำได้ดีมากเลยนะเราแบบ
จริงอย่าง God อะอย่าง God อะ
เออเล่นดีมากแบบ
อุ้ย ใช้ศัพท์นี้
โอ้ย
เออ
ได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ
ซีนอารมณ์ซีนอะไรแบบว่าเออเซฟแบบเก่งเก่งมากอยู่อะไรเงี้ย
โอ้ยขอบคุณครับ
จริงอย่างเฟี้ยว
เออใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เฟี้ยวเลยครับ
ก็เรียกว่าอะไรอ่ะผมก็ทำเต็มที่แหละเออไม่รู้ไม่รู้จะเรียกคำไหนมาใช้แต่ว่าผมก็ไม่อยากให้ทุกคนผิดหวัง
ใช่แล้วก็เอ้ยอยากอยากฝากนี่ด้วยฝากน้องๆด้วยน้องๆริวจินแพทจิแล้วก็ฝากพี่ชายผมด้วยพี่เจมส์ครับ
ใช่ก็ฝาก
พี่อยู่นั่งขยับขึ้นเดี๋ยวแสง
นั่งหลังตรง
อ๋อ
ขอบคุณนะที่ให้ความร่วมมือ
ได้ครับ
เอออ่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากพี่ๆเนาะทั้งพี่เจมส์แล้วก็
ริวจินรับฝากอยู่แล้ว
น้องๆด้วยใช่เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ย
อ๋อเอ้ย
ใจ
ฝาก
แต่วันนี้ยังไงก็ต้องเป็นน้องเซฟ
อ่า
อ๋อ
อ้าวแล้วน้องอู๋ล่ะเออ
เมื่อกี้ก็เดินกลับมาอูอะไรอ่ะ
น้องอู๋มีคนดูแลน้องอู๋ว่ามีคนดูแลอยู่แล้วไงเออ
เออ
อ่า
ไม่รู้เราต้องแบ่งกันดูแลลูกๆมัมมี่ทั้งหลายเออ
มัมหมี่ท่านหนึ่ง
ฝากน้องแพทด้วยน้องแพท
เออมัมมี่น้องแพ
ใช
ทเออ
ใช่น้อง่แพทบอกว่าน้องแพทเป็นเด็กตั้งใจมากใช่น้องรักผมเอง
อ๋อคือเขาเล่นด้วยกันเรื่องนี้ด้วยเหรอแฟน
คือ
เออเล่นเล่นเป็นแบบเขาเรียกเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้
บอย อ่
ใช่ก็
ใช่
า
เรียกว่าเอ่อทั้งริวจีนทั้งพี่เจมส์ทั้งแพทเนาะแล้วก็เราสองคนก็อยู่ใน Fanboy ใช่แต่ว่าบทบาทจะเป็นยังไงอันนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเพราะว่าใน
ใช่
pilot อะยังบอกไม่เยอะเรายังเดาไม่ออกหรอก
ยังบอกอะไรไม่ได้
แล้วเราเราถึงไหนแล้วเรามีไปทำอะไรกันอยู่บ้าง สำหรับ process ของเตรียมจะเปิดกล้อง
ตอนนี้ก็มีเวิร์กช็อปกันอยู่ครับ
เวิร์กช็อปกันอย่างเดียวครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะสนุกสนาน
ใช่เวิร์กช็อปกันเรื่อยๆ อ๋อสนุกสนานก็เรียกว่าแบบ
ก็สนุกสนุกดีครับสนุกดี
โหเป็นการเวิร์กช็อปที่จริงจังแล้วเข้มข้นมาก
จริงเข้มจริงแบบว่ารู้สึกว่า เข้าใจแบบบทเรียนมากขึ้นเยอะ
ใช่แล้วก็เหมือนแบบ
ตอนกับตอนกี่หมื่นฟ้า
เนื้อหาที่เราเรียนอ่ะมันเหมือนแบบว่าต้องลงลึกมากขึ้นแล้วก็เข้มขึ้นเพื่อที่จะแบบเกี่ยวกับอารมณ์ของซีรีส์ Fanboy เนาะเพราะว่าอารมณ์ของซีรีส์
ใช่ใช่ใช่
Fanboy ค่อนข้างที่จะแตกต่างมากๆกับกี่หมื่นฟ้าเลย
อ่าเรารอดูรอดูมีอะไรหนักใจป่ะนอกจาก
ได้
หนักใจเหรอ
ความแบบกลัวแบบทุกคนคาดหวังเยอะแล้วกลัวแบบผิดหวัง
หนักใจพี่อูมีไหม
หนักใจอ่ะ
จริงๆมัน
ไม่ค่อยอ่ะ
เซฟอะไม่ค่อยแต่มีแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียว
มันแค่กังวลเฉยๆแต่ว่าไม่ได้หนักใจขนาดนั้นครับ
อืม
แต่เรื่องนี้คืออู๋เล่นเป็นแบบซุปตาร์แบบดารา
ใช่
อืม
ดังใช่ไหม
ใช่ดาราดังบางบางครั้งครับดังบางครั้ง
อ่ามันมีมีหนึ่งถ้าคือคือดังสมมุติว่าดังแบบดังเนี่ยดังคือยังไง
ดาราดังก็จะแบบสวัสดีครับผมเติร์ดครับ
อ่า
อ่าดังมาก
สวัสดีครับผมเติร์ดครับ
ๆดังมาก
ไม่เราต้องบอกว่ามีแบบเบาๆด้วยไง
อ๋อโอเค
อ่า
สวัสดีครับผมเติร์ดครับนี่แบบนี้
อ่านี้คือดังน้อย
ใช่
อันนี้ก็คือเริ่มแบบเริ่มเข้าขากันไปเรื่อยๆแล้วนะสองคนเริ่มไปไปเรื่อยไปเปื่อยกันได้แล้ว
ๆเออ
อ่าใช่แบบบางทีก็เข้าคอด้วยแบบแบบเวลากินไข่มุกอะไรเงี้ยดูดแล้วเข้าคอไปเลย
ใช่ครับ
จ้า
ฮะ คืออะไรอ่ะ
เออนะอ่ะ เดี๋ยวเอ่อพี่อู๋ก็ต้องไปซ้อมซ้อมเต้นนะซ้อมลองซ้อมเต้นใช่ไหม เซฟให้กำลังใจยังไงบ้าง
อ๋อ ผมไม่ได้ซ้อม เป็นน้องเซฟซ้อมใช่
เออ
เออเซฟซ้อมอะไรเซฟซ้อมอะไร
อ๋อ fan meet ครับ
อ่า
นะซ้อม fan meet ซ้อม fan meet
ใช่เพราะว่าของ
ใช่ใช่
fan meet ของผมก็ ไม่ spoil กัน
อ่
เอ
ใช่แต่ว่า
า
อ
แบบน้องเซฟก็มีซ้อมเต้นแหละ
เออใช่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 
เซฟ พี่อู๋นี่เขา เต้นเก่งแบบมากอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่ขนาดนั้นครับเฉยเฉย
เออ <laughs> แล้วเขาแบบว่าถ่ายทอดวิทยายุทธอะไรให้เราบ้างกับสำหรับการเต้น
จริงๆตอนนี้เหรอ คือเป็นการถ่ายทอดที่แบบด้วยความที่ว่าเออเซฟอะไม่มีพื้นฐานเนาะ พี่อู๋ก็จะถ่ายทอดแบบเอาเท่าที่เซฟอะอยากอยากเต้นอยากอยากแบบเข้าใจอะไรเงี้ยพี่อู๋จะสอนในสิ่งที่เซฟแบบเฮ้ยพี่ท่านี้ทำไงอะพี่อู๋ก็แบบอ่ะอย่าง
อ่า
ผมก็จะอย่างนี้
งี้อย่างงี้
ให้มานั่งด้วยกันสมาธิ
อ่า
ทำสมาธิก่อนแล้วค่อยเริ่มเต้น
ใช่ ก็ไปเข้าถ้ำกันมา
อ๋ออ่ะตอนนี้สอนเพลงอะไรกันอยู่อะคะ
ตอนนี้เหรอครับเออก็เมื่อกี้เลยเพลงช้าง
อ๋อ
ใช่
อันเนี้ยตั้งแต่ที่สอนน้องมาเนี่ยความแบบเต้นของน้องเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเก่งขึ้นเยอะใช่สำหรับแบบว่าตอนแรกที่แบบว่าน้องแบบว่าไม่เคยเต้นมาก่อนอะไรเงี้ยก็
อืม
รู้สึกว่าเออก็เต้นได้นี่นะ
เออครูดีอะครูสอน
อะไรอย่างงี้ใช่
ไม่แต่โห
เก่งอะ
กว่าผมจะเต้นได้
อืม
มันก็ ผ่านไหมหนักอยู่
เรา เออเราจะไปสู้บอยแบนด์นี่ไงล่ะใช่
แล้ว
เออ
บอยแบนด์เหรอครับ
อืมพี่ออฟบอกว่ามีชื่ออะไรด้วยนะชื่อวงชื่อชื่อชื่อวงมาด้วย
ฮะ
ใช่
หนึ่งพยางค์พี่ออฟบอก
หนึ่งพยางค์
พี่อู๋รู้ปะเนี่ย
อืม
เอาพี่อู๋ไม่ใช่บอยแบนด์ใช่ไหม
ที่ยังไม่ยังไม่รู้อะไรข้อมูลเกี่ยวกับบอยแบนด์มีใครบ้างยังไม่รู้เลยครับ
อ๋อ
มีใครบ้างยังไม่รู้รู้แค่ตัวเราใช่ไหมคะ
แต่แต่เซฟก็ไม่รู้นะว่าพี่อู๋ไม่ใช่บอยแบนด์
อะไรนะครับ
มีใครบ้างยังไม่รู้รู้แค่ตัวเรา
ไม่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 
เออ
ใช่ผมแบบเอาจริงๆแบบ เต้นก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
โอ้ย
เราเต้นไม่ได้ก็ไม่มีใครเต้นได้แล้วนะพี่โอ
อันนี้มัน อันนี้มันฝืนตอบมากเลยอ่ะ
ฮะ
อันนี้มันฝืนตอบ
ไม่นะครับ
เอ
มากเลย
ไม่ไม่ไม่นะครับ
อ
คือคือพี่อู๋ยังไม่รู้เรื่องบอยแบนด์ใช่ไหม
ไม่รู้เลย
เอออาเซฟบอกเลย
เออ
พี่โจรู้พี่โจรู้
อ๋อโจเลี้ยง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 
ใช่ก็นั่นแหละ
หกคนหกคนพอดีโอเคหกคนพอดี
ใช่อย่างนี้เลยพี่โจอ่ะ
<laughs>
พี่เลี้ยงก็อย่างนี้เลยเนี่ย
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเต้นฉ่ำเลยเต้นฉ่ำมากเป็นไงบ้างยากไหมซ้อมทุกวันนี้
ใช่ เออก็บางทีครับเพราะว่าแบบเราเต้น TikTok อะไรอย่างนี้เราก็จะมีซ้อมเพลงใน TikTok
อ่า
เดี๋ยวให้โชว์แบช Shopee นะเดี๋ยวก่อน
จริงๆมันมีมันมีหลายเพลงพี่อู๋ทำสต็อกไว้อยู่เดี๋ยวพี่อู๋ต้องเตรียมลง TikTok
อ่า
ใช่ ก็คือซ้อมเพลงใน
เออ
TikTok เนาะไม่ไม่ได้ซ้อมอะไร
เซฟเป็นยังไงบ้างเวลาพี่อู๋เขา on stage อะไรเงี้ยเออ
เวลาที่ on stage ใช่ไหม
เขาเขา ใช่เราดูเขาแล้วเรายังไงบ้าง
เรียกว่าภูมิใจดีกว่าคือคือเรารู้ process อะกว่ากว่าว่าจะแบบมาขึ้นที่ stage ได้อะคือ พี่อู๋แบบซ้อมหนักแค่ไหนหรือว่าแบบ เอ้ยบางท่าหรือ inner ที่แบบส่งออกไปอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งแบบ เราแบบพี่อู๋ส่งไม่ถึงอะไรอย่างงี้หรือว่าคือไม่ใช่ที่เซฟวิเคราะห์นะ
อืม
คือเซฟไปนั่งดูใช่แล้วก็แบบเออเราก็แบบเออเห็นว่าแบบพอเขา on stage อะเขากลับกลายเป็นว่าเขาทำได้หมดเลยในสิ่งที่แบบ
ปล่อยสุดพลัง
เออปล่อยสุดพลังไม่ว่าจะแบบตอนซ้อมแบบเอ้ยอาจจะแบบตรงนี้ติดนั่นติดนี่แต่พอตอนโชว์คือใส่สุดเต็มที่เซฟ
โชว์เดี่ยว
ใช่เซฟรู้สึก
เดี๋ยวรอดูตอนรอดูตอนหกคนเดี๋ยวรอดูตอนหกคน
หรอมีหรอ
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะไปเวียดนามแล้วมีเพลง ฮิตของเวียดนามซ้อมเต้นบ้างยังได้เปิดบ้างไหมเออ
โอ้ย ติงติง
ก็เราซ้อมเต้นมีแล้วไงเราซ้อมเต้นมีแล้ว
อ๋อเพลงนี้ไงที่เราเล่นเอ็นจริงจริงจริงไอ้ ยังนิ่งจริงจริงอีอ่ะติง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 อ่ะติงติงติงตังตังตังอ่ะ
เออ
อ่าคือ
ตื้อตื้อ
เออใช่ใช่ใช่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็ คือพวกเราสองคนอาจจะร้องเนื้อไม่ตรงแล้วผมขอโทษด้วยครับ คือคือจำแค่จังหวะได้
ใช่ I know a beat yeah
yeah
เออเออ ได้เห็นแน่เนาะเออ อ่ะ
เห็นเห็นอะไรอ่ะ
พยายามจะแบบว่าอยากรู้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
หมายถึงเรื่องอะไรใครอยากรู้
อะไรนะ
ว่าใครหลุดมาคนนั้นคือชนะ
เออ อ่ะโอลิมป๊อปโอลิมป๊อป
อ่
ครับผม
ถึงไหนแล้ว
า
ก็คือก็ใกล้จะถึงเนาะใกล้ถึงวันโอลิมป๊อปแล้วแต่จากที่เซฟไปส่องจากพี่ๆแฟนคลับมาเขาบอกว่าจะมีสามคนพูดศูนย์คนฟัง
อืม
กลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งคือสามคนฟังศูนย์คนพูด
เออ
ใช่
สามคงฟังส่งสังอะไรวะ
สามคน
สามคนฟังศูนย์คนพูด
สามคนฟังศูนย์คนพูด
ใช่
สามคนฟังศูนย์คนพูดก็ไม่มีใคร
ก็คือมีคนฟังสามคนแต่ไม่มีใครพูดไงก็คือเป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่
กลุ่มแบบที่พูด
กลุ่มที่ไม่พูด
อ๋
น้อย
ที่ไม่ค่อยพูดพูด
เลย
อ
น้อย
เออ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่พูดเยอะพูดไม่หยุดแต่ไม่มีคนแล้วก็แข่งกันพูดไม่มีคนฟัง
อ่า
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 เราก็พูด
อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนคำถามสุดท้าย
ครับผม
พี่เอ่อเมื่อกี้ <coughs> เมื่อกี้น้องเซฟบอกเอ่อข้อดีของพี่อู๋ไปแล้วเนอะสามอย่างตัวเองมีอะไรอยากจะบอกน้องไหม
ครับผม
อืม
เออสิ่งที่น้องแบบอยู่ด้วยกันมา
อา
เออตั้ง่ใจมากตั้งใจมาก
ก็เอาจริงๆตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาก็ขอบคุณขอบคุณที่แบบเอาจริงผมอ่าเอาใหม่เอาใหม่คือรู้สึกว่าดีใจ
มองหน้าน้องไม่ต้องมองพี่อืม
เฮ้ยมันใจนั่นน่ะ
เฮ้ย
ยังไงสิอ่าแล้วแล้ว
ก็
ผมขอโทษครับ
มา
โอเคครับก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดีใจดีใจที่แบบว่าเออเป็นเป็นเป็นเซฟอะไรเงี้ยเออเพราะว่าอย่าจ้องงานดิมันเขินเว้ย
ก็ตั้งใจฟัง <laughs> ผมตั้งใจฟังอยู่
เออก็ดีใจที่เป็นน้องเพราะว่าถ้าไม่ใช่น้องก็ไม่รู้จะเป็นใครจริงเออที่แบบเอ้ยเขาจะเข้าเข้าใจแบบในตัวที่ตัวที่ผมเป็นเพราะเอาจริงหลายคนค่อนข้างจะพูดว่าผมเป็นตัวของตัวเองเกินไปอะไรบางทีอะไรอย่างงี้ใช่ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจริงไหมแต่ว่าเห็นหลายคนพูดก็น่าจะจริงใช่
แล้วอยากบอกอะไรน้อง
ก็ขอบคุณที่ยังเลือกพี่วันยูนิตี้เออใช่แต่พี่ก็ยังไม่หายซื่อหรอก
เออเออ <laughs>
โอเค
เออ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ก็
ขอแกะขอสักหน่อยขอสัก
เขินแหละเขินแล้วเอาโอเคเอาฝากเออฝากเราหน่อย
สุดท้ายค่ะเออถึงแฟนๆ
ได้มา
ฝากอะไรนะ
ฝากฝากดาว
ฝากเราสองคน
ฝากคู่เราหน่อยเอ้ยเรามีชื่อด้อมยังอ่ะ
อ๋อ ชื่อด้อมเหรอครับ
เออคือ
จริงๆอ่ะฮาราชิฮาอาราซา
เออโอเคเอา
อามาราซารานิ
เอาเอาเป็นว่า
เราสองคน
อ่าฝากเราสองคนก่อนก็ได้
ฝากเราสองคนด้วยนะครับพี่อู๋อะ
ครับก็ฝากผลงานเนาะ
ใช่ฝากก่อน
โอเคครับก็อูขอฝากผลงานของทุกๆคนในค่ายดุมเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นไพลอตของใครก็ตามหรือว่าจะเป็นซีรีส์เรื่องไหนหรือว่าล่าสุดก็เพิ่งมีข้ามฟ้าเคียงเธอครับก็ขอฝากซีรีส์ด้วยนะแล้วก็มา กี่หมื่นฟ้านะครับเพิ่งจบไปเลย
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นปกติหรือว่าเวอร์ชั่นพิเศษก็สามารถ่ดูยิงยาวได้แล้ววันนี้นะครับที่ไอฉียี่และขอฝาก
ใช ครับผม
โอ เอส ที
อืม
ทุกเพลงของกี่หมื่นฟ้าเลยครับโดยเฉพาะเพลงฝากดาวอย่า
เฮ้อ
อ่า
แล้วก็สุดท้ายก็อยากจะฝาก Pilot Mister Fanboy ครับ รักสุดใจนายแฟนบอยก็ตอนนี้ก็สองล้านแล้วยี่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ติดตามพวกเราแล้วก็ช่วยให้กำลังใจพวกเราอดทนนิดนึงนะ นิดเดียวเดี๋ยวก็ได้ดูแล้วฮะ
ทำตามทำเสียงตาม
โอเค
โอเคครับขอบคุณค่ะ
อ่าพี่พี่
ขอบคุณนะครับ
ขำอะไรกันเมื่อกี้ครับ